สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ Inside to Home และยุ้ย วันนี้นะคะ ยุ้ยจะพาคุณผู้ชมมาบุกตะลุยดูโครงการ The Connect สุวรรณภูมิ 4 ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย มีรปภ.คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ที่นี่นะคะเขามีรูปแบบบ้าน 2 แบบค่ะ ก็คือแบบ 1 จอนะคะ จะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย 98 ตารางเมตร และแบบ 2 จอค่ะ 115 ตารางเมตร โซนห้องรับแขก Living Room นั่งพักผ่อนแบบว่าชิลอะตายแล้วหิวอะแป๊บนึงได้ไหมคะ ด้านหลังบ้านค่ะ เขามีการตอกเสาเข็มค่ะ ไปดูห้องครัวเขายังมีชั้นในการเก็บของนะคะ เครื่องทำครัวต่างๆ ระบบ Home Automation สะดวกสบายด้วยการสั่งงานจากสมาร์ทโฟน เปิดปิดแอร์ เปิดปิดไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อย่างทีวีก็ได้นะคะ ไปเยี่ยมชมด้านบนกันต่อดีกว่า ห้อง master bedroom กว้างใหญ่มากๆ ดูสิตายแล้วมองวิว ดูดีมากเลย Walk in closet ไม่เชื่อจะเปิดให้ดูขนาดใหญ่ ใหญ่จริงๆนะห้องนอนเล็กเตียงวางขนาด 3 ฟุตได้ แต่ก็ไม่ได้เล็กเลยนะ สามารถใช้ห้องน้ำชั้น 2 ได้ค่ะ บ้านที่นี่ค่ะ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 2.05 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ บนถนนกิ่งแก้ว ยังอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ Airport Link มอเตอร์เวย์ด้วยค่ะ เดินทางสะดวกมากมายเลย จะอยู่ใกล้เมกะบางนา อีเกียบางนาโฮมโปรเดอะคาสิโอก็อยู่ใกล้นิดเดียวค่ะ รวมไปถึงสถานศึกษานะคะ ก็มีมากมายเลย ถ้าเกิดว่าได้มาใช้ชีวิตโครงการ The Connect สุวรรณภูมิ 4 แล้วจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย